สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง มาไถแล้วก็มาปั่นนาดำครับมื้อนี้ ลุยหน้าลมหน้าตมอีกแล้ว นี่นะครับหลายปัจจัยเป็นหยัง ผมคือบ่ล้างรถไว้พี่น้องยามฝน มันพอได้เฮ็ดอยู่ครับยามฝนของผม มื้อนี้ก็ออเดอร์เข้ามาหลายคิวอยู่นะครับ มีปั่นสวนพริกประมาณ6ไร่ครับปั่นนาดำประมาณ3ไร่ครับ แล้วก็ไปต่อโดยไถสวนพริกอีกคือเก่าพี่น้องไถสวนพริกก็อยู่ประมาณ2 ถึง 3ไร่ครับ นี่มื้อเช้าจ้าเอกเข้าลุกมาไถได้ตี 5พี่น้องโอ้เราทาร้ายครับ ลุกมาไถได้ตี 5ก็ไปเปลี่ยนเครื่องปั่นมาครับมาปั่น โหครับกาเพิ่นก็เอามาแล้วทงนี้เราดำนะพี่น้องเราบ่ได้หว่านผู้ปีเราหว่านครับเราว่าเขากินบ่แซ่บมาซั่น ครับจ่าเอกมาไถผลงานจ่าเอกไถพี่น้อง ไถมื้อเช้านี่ครับ แต่ตี 5เอางานใกล้บ้านครับ โพ้นครับบ้านผมเนี่ยไปเห็นแต่หลังคาพี่น้อง ตามหวยมาครับ ขาประจำ ใส่บริการทุกปีครับ ไม่เคยพลาดพี่น้อง ใครแต่ว่าพ่อได้มีเฮ็ดยามฝนนะครับ โอ้รถวันเด่นมุนนั่น6 บาท สร้างสมัยนี้แต่
สร้างไปแต่ เข้าไรบุญเจ้าเฮาบ่อยู่
เอา ว่าตอนมาไถเป็นส่งคือสีลมครับหน้าให้นี่ อยู่แถวตีนพ่นอยู่แถวนี้ตัวพี่น้อง ตอนมาปั่นกับมาลุ้นมาชมกันมึงครับ หนึ่งคลิปหนึ่งคลิปพ่อ ถ่ายหลายหลายย่านเบื่อพี่น้อง โหนกาเราก็เตรียมมาไว้ให้หน้าเรียบร้อยแล้วได้ตัดใบ ควันดำก็จังหน่อยเพิ่นก็มาครับ2 โมงน้อยๆ ตอนนี้ก็7 โมงกว่าครับ จ่าเอกมาไถแต่เด็กแต่เสาบ้านนี่บ้านปุ๋ยมันพี่น้องเมื่อก่อนนี่ออกไม้ หาเงินออกไม้ครับหาเงินออกไม้ ลุยงานนาดำครับ ยังมีหลงเหลือเข้ามาอีกเรื่อยๆโอ้รถวัน สีน้ำตาลพี่น้องรอมัน สนิหน่อยวนเปลี่ยนครับ เงินบ่ทันมี <laughs> เอาไว้สักวันพี่น้องมันใส่งานได้อยู่ดึงดับเอาครับ เดี๋ยวถอดฝาข้างกาดดำออก นี่ใบลอตเตอรี่ไม่เฮา ฟันดี ฟันละเอียด บ่มีแกนครับหน้าดินท่ามครับผม รับประกันให้ครับ เอาไว้เป็นเดือนกับบ่แกนดอกขันหยาบ่เกิด น่าจะใช้เวลาบ่โดนครับงานปั่นบ่คืองานไถ ว่าสิมาขับซอยเพิ่นนะพี่น้องเลยขอจักคลิปก่อนครับ แล้วทงนี่ก็สิไปปั่นสวนพริกต่อนะครับ6 ไร่ นี่นะพี่น้องปัจจัยเป็นหยังคือได้มาเฮ็ดเครื่องปั่นยามเบิดงานนะครับก็พอได้ปั่นนาดำปั่นสวนพริกนำแน่ครับถ้าเฮา บ่เปลี่ยนใบบ่เปลี่ยนฝากระโปรงสิไปปั่นพอถากๆนี่ครับเกิดบ่สมกับเงินที่เขาจ้างเฮานะครับ เฮ็ดหยังเฮาต้องเฮ็ดให้คือให้สมควรนะครับซ่อมก็ซ่อมให้ถึงครับ เพราะว่ายามใดเฮาก็ได้อยู่ยามหาเฮาก็หาอยู่ครับ จัดไปพี่น้องอย่าให้เสียครับ ครับเอาลงเลิกบ่ได้ดอกพี่น้องใบมันหลาย ลงเลิกหลายรถก็บ่ไปครับ เพิ่นเอาอีแตกมาไถน้ำหดไปนะพี่น้องอันนี้ไถดำนี่เพิ่นเอารถใหญ่ครับแล้วก็ปั่นเพราะว่าเราหน้าเราสองธงเราก็บ่ไหวครับ เมื่อยคือว่าแต่พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเนาะ ขีบลงแน่นักรถได้พี่น้องใบลอตเตอรี่ ของมาพินเพกษัตริย์ครับ7 มิล ชุดละ 5,000 5,000 หรือ 5,200 กันนะพี่น้อง จำบ่ได้ แต่ว่าใบก็เหลือครับมันใส่แค่40กว่าใบ ขี้ต้มนี่ดีดเสียหัวดีขนาดแล้ว หาเงินออกไม้หาเงินเลี้ยงลูก เอ้ย เอ้ย เกือบพี่น้องเกือบ อย่าเลย รถใหญ่แฮงบ่อยากลงตมอยู่ เบิดงานเบิดการก็บ่อยากเอามาลงปานใดดอกพี่น้องรถใหญ่ก็ได้ ขี้ข้านล่างครับ ของใหญ่ล่างใหญ่ ของน้อยล่างน้อย หัวโล้นมาทำไม <laughs> เพิ่นบวชหน้าไฟให้พ่อเพิ่นนะครับ นายหน้าผมอีกผู้หนึ่งนะพ่อเพิ่นก็ได้ หางานส่วนอำเภอเมืองครับงานรถใหญ่งานดันงานปรับ เพิ่นก็ บ่มีแล้วก็ตายแล้วพี่น้องบ้านนี่ ปีสิมานี่คือสิได้ไปนะครับ คันบ่ว่าเขา ติดต่อมาทางเสือทางเฟซ นะคันเฮ็ดดีเขาก็ถามหาเองพี่น้อง อันนี้ก็ได้ไปคือเก่าหั่นน่ะคันเฮ็ดบ่ดีเขาก็บ่จ้างคือว่านะครับ เอางานสวนพริกก็โทรนำมาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อนครับ ยังพอมีปันยังพอมีปัน อย่าเข้าไปได้แจหันเด้อลูกพี่ แจตนา รถอยากลมนะครับถ้าสังเกตอาการในคลิป ซะเอาละคอนเทนต์พี่น้องมันเมื่อย งานสวนพริกก็โทรนำนะครับ เอาเบิ่งสิแล่นอ้อมหนีอยู่บ่หม้องมันล่ม แล่นเข้าไป แปลกเนาะครับคนเฮาฮู้จักว่าหม้องมันล่มยังแล่นใส่อยู่พี่น้อง <laughs> บ่ติดก็บ่อยู่แหล้วงานใดก็ได้ แกหันมันเป็นตะลมก็อย่าเข้าไปดินั่นปั่นถือกแล้วก็แล่นอ้อมออก เกือบอีกแล้ว ไปครับหน้าเสมอกันดีครับน้ำทั่วให้พี่น้อง ปรับได้ครับปรับได้เสมอดีครับ อ่ะเดี๋ยวสิได้ครับซอยเพื่อนพี่น้องอีพี่ นาก็สิไปดึงรถให้น้องซ้ายเพิ่นนะครับขั้นที่เพิ่นว่าสิไปขับปีหน้าแล้วพี่น้องยันมา39แรงเพิ่นไปปั่นหน้าดำคือกันครับติดลม เดี๋ยวผมปั่นสนุกพริกแล้วสิได้ไปดึงครับเพราะว่ามันอยู่คนละบ้าน ขั้นหนึ่งไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านนะครับห่างกัน3 กิโลพุ่นนะพี่น้อง ส่วนขั้นของผมกับปั่นอยู่กับบ้านนะครับ เอาไว้พอๆกันไหมอีพี่นาพี่น้อง เดี๋ยวสิครับซอยเพิ่นให้เทิงนะครับสวัสดีครับ